พี่น้องครับ โอ้โห บักน้องใส่โล่แล้วพี่น้องมาแล้ว สุดยอดครับผม อ๋อพี่น้องครับ ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก โอ้ปลาดุกตัวงามอยู่พี่น้อง ครับ เมื่อคืนนี่ก็ถือตัวหนึ่งแต่ว่าหลุดครับพี่น้อง ตอนเช้าถืออยู่ครับตัวหนึ่งอ้าว ในเรื่องอยู่พี่น้องตัวนี่ครับพี่น้องครับ ผลงานเท่า ในหลายอยู่เด้พี่น้อง ปลาตองนี่หาโตได้ครับนี่ปลาตองไก่ ปวดครับ โอ้ปลาธรรมดาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ กลับมาเจอกันนี่แล้วครับบรรจง Family ครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ด ทุ่งพี่ไม้ครับพี่น้องครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนาะครับเนาะมากับลุงจ่อนเนาะครับเนาะเอาเบ็ดโฟมมาใส่ก็ถือว่าได้พอสมควรครับพี่น้อง ได้4-5 โลอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่ามันปลามันตายหลายครับเพราะว่าเบ็ดสายยาวมันกินลึกครับพี่น้อง ได้ปลาเป็นอยู่3 โล นอกนั้นตายเบิดครับพี่น้อง2 โล แต่ว่ามื้อนี้เอาเบ็ดขั้นมาครับพี่น้อง เอาเบ็ดขั้นมา90 หลังครับ สิใส่น้ำคลองมื้อนี้สิเน้นน้ำคลองครับพี่น้องแล้วก็ สิใส่น้ำให้หน้าน้ำแน่เนาะครับเนาะให้ไหลน้ำหลายๆเนาะครับ ลองเบิ่งครับว่าในไหหน้าสิกินบ่แต่ว่าสิเน้นในคลอง ไหหน้าครับในคลองนะครับเนาะ มื้อนี้เน้นเบ็ดขั้นครับพี่น้อง90 หลัง มื้อนี้มาผู้เดียวครับพี่น้อง ลุงจ่อนเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเบ็ดขั้นอยู่เดี๋ยวรอเพิ่นเฮ็ดเสร็จเพิ่นก็สิมานำ มื้อนี้ก็มาใส่ไม้บ้านหนองไผ่ครับพี่น้อง บ้านไอเขาเอิ้นบ้านตะบองครับพี่น้องบ้านตะบองแต่ว่าเขาเอิ้นหนองไผ่ครับพี่น้องมาหนองไผ่ ก็ ไม้ก็สวยอยู่พี่น้อง ลอก ไม่ไหมครับพี่น้องลอกกี่สนมออกไม่ไหมแต่ว่าฟังผุนที่มีสนมอยู่น้อยหนึง ครับ <coughs> มันสิมีสนมอยู่ฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง เนี่ย จะมีสนมอยู่ฝั่งหนึ่งแต่ว่าฝั่งนี้บ่มีสนมครับ เขาหลอกอยู่ฝั่งเดียว แล้วก็ยาวไปพูนพี่น้องตำปลาอยู่ข้าพุ่น ลงไปเลึกๆพุ่นครับ เนี่ยครับปลามันจะอยู่ส่วนอยู่น้ำมันนี่แหละครับมันก็จะออกมาหากินแล้วก็ เข้าไปออกมาหากินเข้าไปนะครับเนาะตามธรรมชาติของปลา มื้อนี้ก็ได้เหยื่อใส่เดือนมานะครับเนาะเหยื่อใส่เดือนคดครับพี่น้องได้เหยื่อมาหลายอยู่ครับมื้อนี้ ได้มาประมาณ300กว่าตัวเนี่ยครับ300กว่า400มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง ใส่เบ็ดกินข้าวอยู่ทงเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ลืมหยังคักเลยพี่น้องลืมห่อข้าวมา ผมเหลือเซ็งเลยแต่ว่าเอาเจียวมาอยู่พี่น้องก็ได้กี้ปลากี้หอยกินเนาะครับเนาะ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องอยู่ทงอยู่ทาเนาะครับเนาะ อากาศเย็นๆครับพี่น้องมื้อนี้อาจจะได้กลับตอนเช้าไปแล้วครับพี่น้อง สิพาพี่น้องยามเช้าน้ำพี่น้องครับ ยามเพราะว่ามื้อมันเป็นวันหยุดลูกบ่ได้ไปโรงเรียนครับพี่น้องครับ ยามค่ำคืนแล้วก็พาพี่น้องยามเช้ามันจะได้เห็นภาพแบบ สวยๆเนาะครับเนาะวิวสวยๆยามเช้าเวลาปลาถึกเบ็ดเนาะครับเนาะ ไปรุ่นไปติดตามน้ำกันครับพี่น้องไปใส่เบ็ดแล้วก็ยามน้ำกันครับผม ไปครับผมฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนี่ยครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันเนาะครับเนาะ ฝากคลิปหาอยู่หากินกันเข้ามาเบิ่งได้ครับช่องบรรจง Family เนาะครับเนาะ โอเคครับไปลุยกันเลยครับพี่น้องไป เขาน้ำกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้กับเขาบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ปิ้งปลาขาวตัวเดียว ครับเจียว ครับมาม่าครับพี่น้อง บ่ได้ห่อเขามาซะแล้ว กินพออยู่ท้องครับพี่น้องครับบ่ต้องหยังมากมายดอก พี่ทง เดี๋ยวค่อยไปกินที่บ้านเอา เพราะว่าก็หิวได้อล่ะพี่น้องคันบอกเขามา หิวเสียบท้องไปแล้ว มันดีพี่น้อง ปลาขาวหน่อย ปลาขาวสวย ปลามันดีดีครับพี่น้อง หูเบาพี่น้องแซ่บ โอเค เรียบร้อยพี่น้อง ท้องทองไป เดี๋ยวไปกินต่อที่บ้านครับพี่น้องมื้อเช้า มันหิวกะกี่บักหอยแน่กี่ปลากินไปแน่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปรุ่นยามกันต่อครับพี่น้อง มื้อนี้ทรงคือบ่พี่น้องเป็นเงียบๆครับ ไปปลา 3-4 ตัวหนึ่งพี่น้อง ไทยพี่น้องเบิ้งปลาคอตัวเดียวมั้ง ผมว่าอยู่ นะครับปลาตอง2 ตัว เดี๋ยวรอบต่อไป รุ่นน้ำกันครับพี่น้องครับสิมานก็ประมาณมื้อนี้เป็นเงียบๆจังไดบุ สวัสดีกันตอนยามพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับผม พุ่นครับพุ่นพุ่น ครับ ไอช่อนครับผมไอช่อน แต้มแรกมาแล้วครับ อู้ยังงามครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับผม ใส่งามครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว โอ้ยยามในคลองบ่อถือครับพี่น้องบ่อถือแตะปลาตองครับ ปลาตอง2 ตัว ถือยังไงหน้านี่ครับ ปลาคอ เดี๋ยวยามไปเรื่อยๆบ้างครับว่าหม่องใดถือดีก็จะเอามา ใส่ หม่องนี้แหละครับพี่น้องมาจุ่มใส่นี่แหละใส่ทีเดียว เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเป็นบางช็อตกันแล้วกันเนาะครับเนาะ เพราะว่า แบตโทรศัพท์ผมเหลืออยู่แค่20 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง สิเรียกใส่ถ่ายแต่ใส่งามๆกันแล้วกันเนาะครับเนาะ ไปครับผม พี่น้องครับหลังนี้ครับ ช่อนครับผม เฮ้ย โอ้ตัวงามตัวงามพี่น้อง ภาพอาจจะมืดๆเด้อครับเด้อ แบตเบิดแล้วครับพี่น้องแบตโทรศัพท์เบิดแล้ว โอ้ย ครับ นี่ ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ดูนะครับ แก้ว ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อโอ้ยงามๆครับพี่น้อง มันกินเหี้ยน้อยครับพี่น้องบ่ได้อ่ะ วันนี้ผมใส่อันจิ้งหรีดไว้ได้ครับนี่ถืออีกแล้วนี่ เหี้ยใส่เดือนบ่ค่อยถือเลยครับโอ้ยพลาดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิยางไต่จิ้งหรีดไต่เขียดมาเสียบ เรื่อยๆครับพี่น้องครับโอ้พลาดพลาดพลาดพี่น้อง ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้อง งามๆเลยครับ พี่น้องครับ <coughs> หลังนี้ครับเบิ้ง ปลาตองใหญ่ครับพี่น้องครับ อ๋อครับตัวใหญ่เลย นึกว่าปลาคอ นะครับ ไม่ยิ้ม โลเลยพี่น้อง โอ้โห สามเต็มไปแล้วนี่เนี่ยปลาตองนี่พี่น้องนี่ตัวใหญ่เลยครับ โอเค อย่าเก็บครับผม บอกเริ่มเลยพี่น้อง พี่น้องครับไม่เต็มครับพี่น้อง นวบนวบนวบอยู่มัน ปลาหยัง โอ้ปลาคอพี่น้องโอ้ตัวนี้ซะด้วยโอ้โห อุ๊บ ไม่บังใหญ่เลยพี่น้อง อู้ โอ้หลุดซะหน่อย อย่าเด้อ ของยาซะด้วยพี่น้อง นี่ ขอโทษพี่น้อง ครับ อ๋อ ไอ้เฮน่าเนี่ยนี่พี่น้อง ไอ้เฮน่าเนี่ยครับเนี่ยปลามันมีปลาใหญ่อยู่ตัวนี้พี่น้องครับ โอ้โห บักน้องใส่โล่แล้วพี่น้องมาแล้ว สุดยอดครับผม อ๋อพี่น้องครับ โอ้โหเก็ตฉีดนี่นะพี่น้อง งามๆเลยครับนี่อุ้ย โอเคพี่น้องขออนุญาตเก็บครับผม ได้การได้การพี่น้อง เดี๋ยว อันนี้ก็บ่ได้มีขาตั้งกล้องเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยครับพี่น้อง สวัสดีกันตอนเช้าครับพี่น้องครับ ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับเด้อคลิปนี้ แบตโทรศัพท์เบิดครับพี่น้องเหลืออยู่แค่5%เองพี่น้องสิได้ถ่ายพี่น้องเบิ้ง เป็นบางช็อตเท่านั้นนะครับเดี๋ยวก็สิสรุปผลงานให้เบิ้งเนาะครับเนาะต้องขออภัยหลายๆครับ เดี๋ยวอยู่5%นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวลองได้ถือที่ไทยเบิ้งกันแล้วกันเนาะครับเนาะเมื่อคืนนี่ก็ไทยแค่3ช็อต4ช็อตเอง ต้องขออภัยหลายๆครับพี่น้องครับ ไปลุ้นกันครับผม ตอนเช้าสิถือจักตัวบ่ แต้มแรกตอนสองมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ยังดึกดึกอยู่พี่น้อง ลุ้นกันครับปลาหยัง ตัวใหญ่ปะ รุดซะละ โอ้ย โอ้ปลาดุกเอาปลาคอ ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก โอ้ปลาดุกตัวงามอยู่พี่น้อง ครับ เมื่อคืนนี่ก็ถือตัวหนึ่งแต่ว่าหลุดครับพี่น้อง ตอนเช้าถืออยู่ครับตัวหนึ่งอ้าว ในเรื่องอยู่พี่น้องตัวงามอยู่ครับปลาดุก เมื่อกี้สองหลังผ่านมานี่ก็หลุดครับพี่น้องหมูเป็นเลดเลย หลุดตั้ม ครับ งามเลย โอเค ปลาน้ำคลองไม่ค่อยถือดอกพี่น้องถือแต่ไหนเห็นนะ ถือเหี้ยจี้หลีดไหมพี่น้อง น้องนี่ก็ถือสวยพี่น้องว่านมาถือครับมั้ง มันแปลนนี่ครับ พอใส่งาม ครับให้นะให้นี่วันบ่มีป่า ผมใหญ่มาใส่ตอนคืนได้หลายตัวอยู่พี่น้องปลาคอ น้ำไม่หน่อย ตัวว่าก็มีแต่รุ่นนี้แหละครับรุ่นพร้อมงาม รุ่นสวยๆนี่แหละครับรุ่นปลาปอกเขาเอิ้นปลาปอกครับพี่น้อง ปลาย่างปลาป่นปลาเจียวครับ โอเคขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเต็มนึงอ่ะ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง พอตัวงามซะด้วยนะ ครับ ตายแล้วโอ้ย ลำปือเลยครับ โอเคครับพี่น้องครับ เหลืออีกหลังเดียวครับคุณบ่ถือครับคุณ อันนี้ใส่เงี้ยเกียรไว้สองหลังถือหลังหนึ่งครับหลังนั้นบ่กินครับพี่น้อง โอเคขออนุญาตเก็บครับพี่น้องครับตายจ้อย สรุปผลงานให้พี่น้องเบิ้งครับ ต้องขออภัยพี่น้องไว้หลายๆนะครับเด้อคลิปนี้ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แทบทุกช็อตเลยครับถ่ายแค่3 4 5ช็อตเองพี่น้อง แบตโทรศัพท์ เกี่ยงหนองเลยพี่น้องตอนนี้ก็เหลืออยู่ 3% ครับนี่ มาสรุปผลงานครับพี่น้องได้หลายอยู่ด้วยครับบ่แม่นว่าบ่ได้นะครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง โอ้ยนั่นเต้นออกละ พอ ผมยันไอ้แบตเบิร์ดบ่ได้สรุปผลงานตอนสอบผมก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายครับพี่น้อง นะครับ หลายโลอยู่เด้พี่น้อง ปลาคอ ครับ งามเลยครับ เดี๋ยวผมสิไปเทเบิ่งอยู่บ้านอีกเทียนึงนะครับเนาะ ประมาณ3-4 โลได้อยู่พี่น้อง ปลาตองไก่น่ะ5 โตครับพี่น้องนะปลาตองไก่ โอเคตอนเช้านี่ก็ปลาคอตัวนี้ตายเมื่อคืนนี่ก็ตายตัวหนึ่งครับปกใหญ่เลยครับเนี่ย ไอช่อน น้อง มันครึ่งโลนี่แหละ นี่ก็ช่อนน้อย ช่อนน้อย ปลาดุกตัวหนึ่ง ดุกตัวงามครับพี่น้อง นะครับว่าเมนหน่อยๆเลยพี่น้องประมาณ 3-4 โลวันนี้ครับแต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับต้องขออภัยพี่น้องหลายๆครับผม เนื่องจากว่าโทรศัพท์แบตเบิดครับพี่น้อง เหลืออยู่แค่ 3% ครับพี่น้องตอนนี้แบตเหลืออยู่ 3% ต้องขออภัยพี่น้องไว้นะครับเนาะคลิปนี้กับบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บ่อาจสิบ่สมบูรณ์แบบปานใดก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้หลายๆครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้ากันแล้วกันเนาะครับเนาะโทรศัพท์ผมก็เริ่มร่วนแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าใช้งานมันมาปีกว่าแล้วครับพี่น้องปีกว่าสิ2 ปีละ ที่ได้หาซื้อไหมครับพี่น้องครับที่ได้บ่ ขาดตกบกพร่องนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่าได้หลายพอสมควรครับพี่น้องเลย 3-4 โลอยู่พี่น้อง ปลาคอครับปลาตองเนาะปลาตองตัวใหญ่ครับพี่น้องหาตัว ปลาดุกตัวหนึ่ง ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องบรรจง Family ครับผม ฝากคลิปหาอยู่หากินก็อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามให้น้ำแน่ครับพี่น้อง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันเนาะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับโชคดีมันหมาเฮงๆเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุโซนครับสวัสดีครับ งานกันครับพี่น้อง เอาเบิ่งเอาพี่น้อง
เหมาแล้วครับเด้อข้าวเหมาข้าวเหมา เอาละครับข้าวเหมาเด้อครับข้าวเหมาข้าวเหมาข้าวไหม้มาจากบ้านผือเมืองอุดรกันละครับข้าวเหมาเฮา ข้าวเหมาเฮาหอมกันละครับข้าวเหมาข้าวเหมา ข้าวเหมาครับข้าวเหมาบ้านผือเมืองอุดรมากกันละครับข้าวเหมาอ่อนๆนุ่มๆนิ่มๆกันละครับ ข้าวเหมาบ้านผือเมืองอุดรมาทางง่ายกันละครับลุงป้าเพิ่นสิอยู่ไสยกมือจับควักมือเรียกกันออกมาครับ ข้าวเหมาเด้อครับข้าวเหมาข้าวเหมาหอมกันละครับข้าวเหมาข้าวไหม้ เหมามาจากบ้านผือเมืองอุดรกันละครับข้าวเหมาอ่อน กันละครับ เหมาเด้อครับเด้อ
นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานเท่า หลายอยู่เด้พี่น้อง ปลาตองนี่หาโตได้ครับนี่ปลาตองกาย ปวดครับ โอ้ปลาธรรมดาครับพี่น้องครับ บิ๊กบิ๊กครับพี่น้องตัวนี้ ตองกายหาโต ตองกาย ตองกายไอช่อนครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งครับ สุดยอดครับผม ว้าพี่น้อง ธรรมดาครับ พูดหมูตายอัน ตัวใหญ่ๆสองตัวครับ นี่ บิ๊กๆเลยครับนี่ตัวนี้ ประมาณ5-6 ขีดตาย แล้วก็หมู่นั้น ประมาณ 3 โลได้อยู่พี่น้อง3 โล 3-4 โลนี่แหละครับประมาณ4 โล รวมปลาตายเนาะครับเนาะ ตัวได้หลายอยู่ครับขั้นได้เฮียจิริดไปแต่ต้นนี่คือสิได้หลายครับพี่น้องกินเฮียจิริด กินเฮียร้อยครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ